กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับ ผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในคาบที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมรวบยอดส่วนขยายของประโยคนะครับ
เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น
นักเรียนเปิดหนังสือไปด้วยนะครับในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าคุณครูมาตอกย้ำนะครับเนื่องจากว่าวันก่อนคุณครูได้สอนไปแล้วแต่ว่านักเรียนยังทำผิดพลาดหลายคนนะครับที่ส่งงานกลับมานะครับวันนี้จะมาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับในแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบห้านะครับ
แฟนคุณขอพับ พับพับพับแฟนคุณขอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลย
ประโยคส่วนประกอบจงรอบคอบและจดจำประธานกริยากรรมบทขยายได้ใจความ
เคลียร์กัน
ลูกจำง่ายๆนะครับว่าประโยคนะครับก็คือกลุ่มคำที่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างเป็นระเบียบและมีเนื้อความครบบริบูรณ์ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับคุณลูกครับประโยชน์เราประโยคนะครับเราสามารถแบ่งได้สองชนิดด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือประโยคสองส่วนแล้วก็คือสองประโยคสามส่วนนะครับประโยคสองส่วนก็มีประธานกับกริยาเราถือว่าเป็นประโยชน์แล้วนะครับอ่าเป็นประโยคแล้วนะครับประธานกริยาคือจบครับไม่ต้องมีกรรมไม่ต้องมีกรรมรองรับเช่นนกบินเราเข้าใจเลยว่านกบินคือจบนะครับอ่าหรือว่า ฉันนอนนี่เราเข้าใจแล้วครับฉันนอนฉันนอนฉันนอนหลับคำว่าหลับมันแค่เป็นการขยายครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่กรรมนะครับนกบินนกบินสูงคำว่าสูงไม่ใช่กรรมนะครับสูงมันเป็นแค่ส่วนขยายเป็นคำวิเศษนะครับคุณลูกที่น่ารักนะครับเดี๋ยวลูกดูแบบฝึกหน้าสี่สิบห้าไปด้วยนะครับ
รอเคลียร์ตอนนี้รีบรีบมาเลยไม่นานละก็โทร
ในหน้าที่สี่สิบห้านะครับคุณลูกในตัวอย่างนะครับก็บอกว่านิดดื่มนม เขาต้องการให้เราเขียนขยายกรรม เพราะว่านิดดื่มนมแต่ไม่รู้ว่านมอะไรนะครับอ่านั้นเราก็เขียนเป็นอ่าเพิ่มมาว่าเป็นนมรสหวานรสเปรี้ยวรสชมพูรสช็อกโกแลตอะไรก็ว่าไปนะครับ เรามาดูในข้อที่หนึ่งนะครับแมวจับหนูขยายประธานเขาต้องการให้เราหาคำหลังคำว่าขยายประธาน ประธานคือแมว อ่าประธานคือแมวจับกิริยาหนูเป็นกรรมในข้อนี้ต้องการให้เราขยายประธานลูกก็ ตั้งมาเองเลยว่าแมวตัวดำจับหนูแมวตัวขาวจับหนูแมวตัวสีชมพูจับหนูอย่างนี้ได้เลยครับเพราะว่าต้องการให้ขยายประธานนะครับ ข้อต่อมาฉันอ่านหนังสือ เขาต้องการให้เราขยายกรรมว่าเป็นหนังสืออะไรฉันเป็นประธานอ่านกริยาหนังสือเป็นกรรมเพราะหนังสือมันถูกอ่านนะครับมันถูกอ่านมันเป็นกรรมนะครับดังนั้นเราต้องมาหาว่าหนังสืออะไรดีก็คือฉันอ่านหนังสือการ์ตูนฉันอ่านหนังสือนิทานฉันอ่านหนังสือนิยายฉันอ่านหนังสือนวนิยายอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปข้อสามนะครับพ่อรดน้ำต้นไม้ข้อนี้เขาเอาสองอย่างทั้งขยายประธานและขยายกริยาพ่อพ่อเป็นประธานรด รดเป็นอะไรครับรด รดเป็นกริยา นะครับ แล้วก็น้ำ น้ำเป็นอะไรครับน้ำขยายกริยาขยายคำว่ารดนะครับแล้วก็ต้นไม้เป็นกรรมเพราะว่ามันถูกรดรดนะครับมันถูกรดนะครับมันถูกอะไรรดคือถูกน้ำรดนั่นเองนะครับอ่าเขาให้เราขยายประธานก็พ่อเลยดีครับ พ่อของฉันพ่อของผมพ่อของก้าพ่อของแก้วอ่าว่าไปเลยครับพ่อของใครก็ได้นะครับอ่าอ่าสมมติว่าพ่อพ่อของครู รดน้ำต้นไม้ขยายกริยา รดน้ำต้นไม้แบบไหนครับพ่อของพ่อของครูรดน้ำต้นไม้อย่างแรงรดน้ำต้นไม้อย่างเบาๆอย่างทะนุถนอมอย่างนี้ได้นะครับ ต่อไปก็สี่นะครับน้องซักผ้า น้องซักผ้านะครับน้องประธานซักกริยาผ้าเป็นกรรมเพราะผ้าถูกซักเขาให้เราขยายกริยาลูกก็หาคำที่ขยายกริยามานะครับ น้องซักผ้าอย่างรวดเร็วน้องซักผ้าอย่างทนุถนอมอ่าอย่างนี้ได้นะครับขยายกริยาขยายคำว่าซักนะครับน้องซักผ้าอ่าน้องซักผ้าอย่างสะอาดอ่าก็ได้นะครับ ต่อไปก็ว่า แม่ดูโทรทัศน์ข้อนี้ต้องการขยายประธานและขยายกริยาแม่เป็นประธานดูกริยาโทรทัศน์เป็นกรรมเพราะมันถูกดูนะครับ เราก็มาแต่งว่าแม่ของอ่าแม่ของหนูแม่ของผมแม่ของฉันแม่ของฉันอ่ะดูโทรทัศน์ อ่าขยายกริยาแม่ของฉันดูดูยังไงโทรทัศน์ครับดูอย่างตั้งใจนะครับเราต้องดูแบบตั้งใจนะครับแม่ของฉันดูโทรทัศน์อย่างตั้งใจแม่ของฉันดูโทรทัศน์อย่าง อ่าอย่างอะไรเดีย แม่ของฉันดูโทรทัศน์ อ่าอย่าง อย่างชอบก็ได้นะครับอย่างชอบนะครับอ่าละครเรื่องนี้ชอบมากอย่างชอบชอบใจนะครับต่อไปเรามาแต่งประโยคนะครับสองส่วนประโยคสองส่วนเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่ามีประธานกับมีกริยาแต่ไม่เอากรรม กรรมไม่เอานะครับ อ่าเอาแค่ส่วนขยายพอแต่กรรมเราไม่เอาเช่นฝนตกหนักอ่าฝนเป็นประธานตกกริยาส่วนหนักไม่ใช่กรรมนะครับหนักเป็นส่วนขยายคำว่าตกนะครับหมาเห่าเสียงดัง อ่าฉันหัวเราะ อ่าพี่เต้นระบำน้ำไหลแรงอะไรอีกอ่ะ ฉัน เอ่อ นกอ่า เอ่ออะไรดีอะไรดี อ่าอะไรดีอีกอ้าว ก็ลูกลองคิดมาดูนะครับอ่าคิดมาดูนะครับว่าไม่เอากรรมนะครับกรรมไม่เอา ต่อไปนะครับอ้าวเราเปิดมาอีกหน้าหนึ่งนะครับวันนี้ทำสองหน้าเลยนะครับอีกหน้าหนึ่งก็คือแต่งประโยคสามส่วนสามส่วนต้องเอาประธานกริยากรรมลูกจะใช้ใช้ส่วนขยายหรือไม่มีก็ได้นี่ครูไม่ได้บังคับนะครับ อ่าป้าพายเรือพ่อดูนาฬิกาน้องเล่นฟุตบอลหญิงอ่าฉันดื่มนม อ่าฉันซื้อดอกไม้ หรือว่าอะไรอ่ะ ฉันนอนฉันนอนฉันนอนบนเตียงก็ได้ครับฉันดูโทรทัศน์อ่าก็ได้ได้หมดเลยครับไอ้มีประธานมีกริยามีกรรมมีส่วนขยายเพิ่มมาด้วยก็ได้นะครับ ต่อไปคุณลูกเรามาแยกส่วนประกอบ ลมพายุพัดแรงมากอ่าลมพายุแรงมากประธานคือ ลมพายุอ่าลมพายุ พัดเป็นอะไรครับพัด พัดเป็นกริยา ไหนมีกรรมไหมครับกรรมมีไหมกรรมไม่มีส่วนขยายกรรมก็ไม่มี แรงมากขยายอะไรครับแรงมากขยายประธานหรือขยายกริยาขยายกริยานะครับเป็นประโยคสองส่วน ข้อที่สองกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทย ประธานคือคืออะไรครับประธานกรุงเทพมหานคร ประธานมีส่วนขยายเราต้องหาให้ครบสามคำก่อนกริยาคำว่า คำว่าเป็นนะครับคำว่าเป็นอะไรเป็นกรรมครับเมืองหลวงเป็นกรรมนะครับเพราะมันถูกเป็นนะครับอ่าเมืองหลวงเป็นกรรม ต่อไปเรามาส่วนขยายคำว่าของไทยของไทยขยายอะไร เราต้องดูว่ามันสัมพันธ์กันไหมกรุงเทพกรุงเทพของไทย เป็นของไทยเมืองหลวงของไทยมันตรงอะไรมากกว่าตรงเมืองหลวงมากกว่านะครับก็เอาเมืองหลวงของไทยนะครับประโยคสามส่วน ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วคนดูมอบดอกไม้นักร้องชื่อดัง ประธานก็คือคนดู กริยาคำว่ามอบ กรรมคำว่าดอกไม้ ให้นักร้องชื่อดังขยายอะไรครับคนดูให้นักร้องชื่อดัง มอบให้นักร้องชื่อดังดอกไม้ให้นักร้องชื่อดังอันไหนขยายคำว่าอะไรแล้วว่ามันเหมาะที่สุด คำกริยาถูกต้องครับให้นักร้องชื่อดังขยายกริยานั่นเองนะครับ เป็นประโยคกี่ส่วนสามส่วนนะครับ โอเคนะครับวันนี้ทำสองหน้านะครับ ใครยังไม่เข้าใจก็ตามมาในไลน์ส่วนตัวนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับหน้านะครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์